เดี๋ยวจะไม่พูดไง
ฮัลโหลโอ้ไฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะอยู่อ้าวเฮียกูค้าง
ใช่ไหม เนี่ย
ไอ้ผมไอ้บอสนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Universal Time เหมือนเดิมนะครับ
เย้ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าร่วมนะครับ
ใช่ครับวันนี้ The Gang ไม่เข้าร่วมแล้วเพราะว่าผมจะมาอัดคนเดียวนะเพราะว่าผมจะอัดแป๊บเดียวแล้วก็ออกเลยนะฮะโอเควันนี้ก็ Universal Time นะฮะได้อัปเดต map ใหม่นะฮะอัปเดตเมื่อวานเลยนะฮะ
อ๋อ
อัปเดตเมื่อวานซึ่ง map ก็มันจะแตกต่างเหมือนเดิมยังไงก็ map จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ภาพก็จะสวยขึ้นนะฮะใช่ภาพนี่ฮะภาพสวยขึ้นแล้วก็ตึกก็จะเยอะขึ้นแล้วก็ frame rate ก็ drop เยอะขึ้น <laughs> เยอะมากๆนะฮะไม่รู้เกี่ยวกับเกมหรือเกี่ยวกับคอมนะฮะ <laughs> คอมอาจจะกากก็ได้ ก็วันนี้ก็ มารีวิวเจ้าตัว X-Chara ด้วยนะฮะวันนี้ไม่ได้มารีวิว map ก็มารีวิว X-Chara นะฮะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่า X-Chara เป็นตัวไงนะนี่ X-Chara ก็จะ
ไอ้
อะไร
ปิด map ปิดชื่อเพื่อนขวาบนยัง
วันนี้ <laughs>
เออเออเออฟุกฟุก
ก็ ก็จะมารีวิว X-Chara ซึ่งจะเป็นอย่างนี้นะฮะผมไม่เปิดเพลงนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวคลิปโดนลิขสิทธิ์ก็วันนี้ไม่มีแล้วฮะรีวิว X-Chara
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ใช่
อันนี้มากับโบ๊ทนะครับผมตามเข้ามาแล้ว
<laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า X-Chara ทำยังไงผมก็จะไม่บอกวิธีทำนะฮะให้ไปดูในเทลโลเอาแล้วกันนะเทลโล
เออผมไม่รู้ฮะผมไม่รู้ฮะ
<laughs> ไม่รู้ก็ไปดูเอาเองฮะดู YouTube เอง วันนี้ก็
รู้ฮะ
X-Chara มี skill อะไรบ้าง
ตัวได้มาผิดหมดเลย
ถ้าแรก X-Chara skill 1ฮะกดคลิกนะฮะเห็นไหมกดคลิกก็จะเป็นการฟันธรรมดาแต่ว่าดาบมันเราจะแดงขึ้นซัด
ไอ้
ดาบเราจะมันจะเป็นสีแดงทำให้ damage มันเยอะขึ้นเนี่ยเห็นไหมฮะ94 76
อ๋อเหรอ ไม่เห็น38อ่ะ
ผมไม่ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมันติดชี้เนี่ยเห็นไหมติดชี้เนี่ย94ต่อไปฮะ skill E นะฮะก็จะเป็นการพุ่งนะนี่ เขาเรียกว่าเป็นการพุ่งไปแทงไปสักอย่างเนี่ยแต่ว่าตรงหน้าของศัตรูตรงเนี้ย ตรงหน้ามันจะมี
กดอะไรกดอะไรครับกดอะไรครับ
อย่าถามเยอะครับไปดูเอง
ไม่กดตัวอะไร
<laughs>
ถึงพุ่งเข้าไปหา
กดตัว E ไง
แล้วที่เอฟันปกตินี่กดเลย
กดคลิกไง
คลิกซ้ายขวา
ชวนเพื่อนจัดจัด
คลิกสักปุ่มหนึ่งอ่ะ
ซ้ายขวา
คลิกซ้าย
แล้วกิ๊กมึงอ่ะ
ฮะ
แล้วกิ๊กมึงอ่ะ
ตัด มารีวิวต่อฮะอย่าลอกเรื่องไปเลย ตอนนี้เป็น skill E นะฮะก็จะเป็นการพุ่งแล้วทำให้ศัตรูนะ stun ไป 4-5 วินะฮะแบบเดินช้าลงนะ มึงจะต่อยกูทำไมล่ะเฮ้ย นั่นแหละต่อไป
อยากรู้ skill อยากรู้ skill
ฮะ skill R นะฮะ skill R จะเป็นการปัดขึ้นนะแต่ bot dummy แม่งไม่ยอมขึ้นนะไม่รู้เป็นไรก็ช่างมันนะเราไม่สน <laughs> เราจะมารีวิว ต่อไปฮะ skill T นะจะเป็นแบบกงจักรดาบเนี่ยฮะ ก็อาจจะสวยขึ้นนะฮะเอ้ยจะล้มทำไมล่ะ dummy ก็เป็นกงจักรดาบซึ่งก็สวยนะฮะแต่ว่า
มีคำถามฮะ
ถามอะไรฮะ
ที่เปลี่ยน stand ยังไงฮะ
ไม่รู้ฮะเดี๋ยวพาไปฮะรอแป๊บหนึ่งฮะรีวิว
เดินทุ่งแบบนะฮะเดินทุ่งแบบนะฮะไม่เจอฮะ
เดี๋ยวรีวิว stand แป๊บหนึ่งฮะ ต่อไปฮะ skill F นะฮะ ก็จะเป็นการพุ่งตัวลงมานะฮะซึ่งก็จะเหมือนกับตัวเจ้าตัว MUI แต่ว่า MUI มันจะไม่มีดาบมันจะใช้หมัดพุ่งลงมานะแต่อันนี้จะเป็นเอาดาบพุ่งลงมาแทนก็ damage ไม่รู้เท่าไหร่ฮะเพราะว่ามันไม่ขึ้นใช่ ต่อไปฮะ skill H ก็จะเป็นการเสกโครงกระดูก ซึ่งก็จะเหมือน
การน้ำมันด้วยสัตว์
<laughs> ซึ่งก็จะเหมือนเจ้า
การน้ำมันด้วยไม่มีรถให้
ก็จะเหมือนเจ้าตัวแซนฮะแต่ว่าไอคาร่าเนี่ยเสกโครงกระดูกแล้วไม่ทำ damage ให้ what the fuck ก็อาจจะเป็นผล bug ของเกมก็ได้นะฮะก็เดี๋ยวรอ developer เขาอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเขาก็ทำให้นะฮะ
ก็ MG ครับเด็ดนะครับผม
<laughs> ต่อไปฮะ skill Q นะฮะ skill Q ก็จะคือการเอา override ออกมานะ จะเป็นการเอา override ออกมา ซึ่งก็
อะไรคืออะไรอ่ะ
ไปดูในเทลโลเอาแล้วกัน
ไปใคร
<laughs> ฮะ
ไปใคร
นั่นแหละช่างมันเถอะ
เดี๋ยวนะแล้วพบกับอันยองหาไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ ไปดูในลิสต์
อยู่จั่งซี้ต้มมาม่ากินอยู่
เอา ก็มารีวิวต่อนะฮะ ถ้าเรากด Q
เออไม่ใช่ไม่ใช่เออไอเอาก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนด้วยนะฮะถ้าเกิดเขาเข้าไปดูต่อ
เฮ้ย
นี่ขนาดเพื่อนยาโจถึงกับต้อง skill มาก
เอาไป
โคตรกลัวน่ะบอกตรง
มาต่อไปฮะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
Q กับ R ก็จะเป็นการปัดศัตรูขึ้นนะซึ่งอันนี้ก็จะแตกต่างกับ R ธรรมดาเนี่ย จะแตกต่างกับ R ธรรมดาก็คือว่า
ทำไมฮะ
เอาไอ้สัตว์แม่งไม่ทำไอ้เหี้ยอะไรให้กูเลยเอาไว้เกมบั๊กค่ะเกมบั๊กเกมบั๊กเอาไว้เอาไว้ เอ้ย
มือลั่น
ไอ้โวต
มือบัก
แม่งเอ้ยกูจะได้รีวิวจบไหมเนี่ยฮะ
มือบักครับผม
คลิปแม่ง5 นาทีแล้วเนี่ยกูต้องไปรีวิวแมปอีเนี่ย ไอ้แบบ
มึงแค่แท็กดีมันก็เพื่อนแจก
แม่งกูไม่แฮชแท็กเกียอะไรทั้งนั้นอ่ะ
มาเรื่อยๆเถอะเล่นมาเล่นเล่นเกมผีต่อเล่นครับเกมต่อ
นะฮะ Q บวก R ก็จะเป็นการปัดขึ้นแล้วก็จะมีดาบมาฟันศัตรูนะฮะ
โอ้เดี๋ยวนะเกือบโดนกู
ใช่ครับมีดาบมาฟันศัตรูนะฮะซึ่งก็ถามว่าดีไหมก็เป็น อะไรที่ดีมากเลย แล้วกูก็ <laughs> แหลก <laughs> แหลก
เฮ้ยมันเปิดปิงแต่มึงเล่นมึงไม่ควรเปิดปิงนะ
ใช่ไม่มันมี
ไหน
APS ด้างๆไง ต่อไปฮะ Q บวก Y ก็จะเป็นการฮิวเลือดนะฮะ ซึ่งก็ฮิวได้นิดเดียวฮะแม่งฮิวได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ อย่างน้อยเขาก็เอามาให้เราฮิวก็ต้องขอบใจเขานะฮะ <laughs> ขอบใจ developer
มี ฮิวยัง มีฮิวยังดีกว่าไม่มีฮิวนะฮะ
เออไอ้
ต้องมองอย่างนี้
ใช่อ่ะ
ไอ้เดี๋ยวที่เปลี่ยน stand แล้ว
ใช่ทุกคนถามว่า map ใหม่ที่เก็บ stand ตรงไหนก็คือตรงนี้ฮะ
นี่
ตรงนี้ ใช่มันคือตรงนี้ฮะเราก็มาเก็บ stand ได้ ซึ่งฮะ <laughs> ไปเยอะ
ผมมีแค่นี้ฮะมีตัวเดียวฮะแค่นี้แหละ
ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะมีทั้งเจฟพอร์ตดีเจนูบ HSTWR Keeper Queen แล้วก็ Halloween Rapper นะฮะ
พูดเยอะโดนไปหมัดไหม อะไรวะ เฮ้ยชิบหาย
<laughs> ตัวนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักฮะตัวหาไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> ตัวที่หาไม่ได้นะฮะ
อย่ามาเต้อย่ามายุ่ง
นี่ฮะผมก็ไม่มารีวิวตัวนี้หรอกเพราะว่าทุกคนก็รู้ skill passive ของมันอยู่แล้วนะ มันก็
ผมไม่รู้
ไม่รู้ก็ช่างแม่ง <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็จบไปเพียงเท่านี้แหละฮะ
มี ไม่จบ
ก็จบเท่านี้ฮะ
หนังที่มึงฆ่ากูดิอย่างงี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด
กดแชร์กดติดตาม
กระดิ่งด้วยนะฮะ
กด subscribe เหมือนกันแหละ
กดกระดิ่งนะฮะก็วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายคลิปอาจ
กดดิ่งด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
จะสั้นหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาลงคลิปใหม่ต่อฮะไปแล้ว
เจอกันภาค2นะครับผม
<laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย